สวัสดีค่ะ วันนี้แอนออกจะมาพูด หัวข้ออยากขายของออนไลน์ต้องทำยังไง นะคะ มีแม่ๆหลายบ้านมากทักมาถาม คือเขาอยากทำเขาอยากขายเพื่อหา รายได้เสริม แต่ว่า แอนพี่จะทำยังไง พี่ไม่เคยขาย พี่ขายไม่เป็นอย่างนี้ คือ ถ้าอยากขายเอาจริงๆนะ มันก็คือ สินค้าที่เราเคยใช้ที่เราใช้แล้วเราชอบอะ อยากขายตัวไหนคือเราต้องลองใช้ก่อน จากประสบการณ์ของตัวเองนะ คือพอเราใช้แล้วเราชอบ มันตอบโจทย์เราได้ มันดี มันดียังไง มันแก้ไขยังไง อย่างเงี้ย เราต้องลองก่อน ลองแล้วมันใช้ได้จริงไหม มันดีอย่างที่เขาโฆษณาจริงไหม เราใช้แล้วเราก็สังเกต นะคะ เราถึงจะเอาไปบอกลูกค้าได้ เราถึงจะเอาไปบอกคนอื่นได้ว่า สินค้าตัวเนี้ยมันดียังไง จากประสบการณ์ตรงนะคะ ที่ทำมา อยู่ออนไลน์มาหลายปีนะ แต่ว่า ยังไม่เคยออกมาสร้างตัวตน ยังไม่เคยออกมาไลฟ์สด ตอนนี้พวกแม่แม่แม่ทีมทั้งหลายเพื่อนๆ ก็แบบว่า พี่แอนออกมานะ จี้ตูดทุกวัน <laughs> พี่แอนก็ยังเฉยอยู่ นะคะ ไม่ใช่ว่ากลัวปุ่มกดไลฟ์สดนะ จากตัวเอง คือเอาจริงๆเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูด ให้ออกมาพูดคือ กูจะมาพูดอะไรวะ กูจะพูดยังไงอะ กูไม่รู้จะคุยกับใครอย่างเงี้ย ในความรู้สึกตัวเองอะ แต่ก็อยากออกมาสร้างตัวตน ตอนนี้ก็จะเริ่มออกมาให้เห็นหน้ากล้องบ่อยๆนะคะ ก็จะออกมาแนะนำนู่นนี่นั่น อยากรู้อะไร ทักมาสอบถามได้ อยากให้ทำคลิปอะไรได้ อย่างของละมุนเนี้ย อยากรู้ว่าคราบ สกปรกมันออกจริงไหม คราบยางกล้วยออกจริงไหม คราบเลือด คราบหมึกออกจริงไหม อย่างเงี้ย อยากให้มาทำรีวิวให้ดู เงี้ยมาบอกกันได้ เดี๋ยวแอนจะทำให้ดู หรือถ้าไม่ว่างๆเนี่ย เดี๋ยวแอนจะเริ่มทำออกมาแล้ว เพราะว่า เด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้ว ตอนนี้อีแม่ก็จะว่างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดู มาต่อถึงหัวข้ออยากขายของต้องทำยังไง ขายของออนไลน์นะคะ หลังจากที่เราใช้แล้ว เราถูกใจแล้ว เราก็เอาไปแนะนำ อย่างแรกเลยคือแนะนำ คนใกล้ตัวก่อน คนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานเงี้ย แนะนำเลย เพื่อนในเฟซ แกเนี่ย อย่างเงี้ยฉันใช้แล้วนะ มันดี อย่างงู้น อย่างงี้ อย่างนั้น บอกไปเลยค่ะ บอกสรรพคุณ เราจะรู้ว่ามันจะเป็นไปเอง ว่ามันดียังไง เราสามารถพูดได้เลย เพราะว่าเราใช้จริง เราใช้แล้ว เงี้ยค่ะ เอาตัวเองออกมาพรีเซนต์ ก็ออกมาพูด ออกมาขายเหมือน สรรพคุณเราก็รู้แล้วมันใช้ดียังไงอะไรยังไงเพราะว่าเราลองเองกับตัวใช่ไหม บอกเพื่อนได้เลย ไม่ต้องไปกลัวถ้าเราไม่แนะนำก็ไม่ได้ขาย ก็เก็บไว้ใช้คนเดียวของดีมันต้องบอกต่อ เราก็จะได้ขาย ถ้าคนอื่นเขาเอาไปใช้แล้วเขาชอบเขาก็จะกลับมาซื้อเราซ้ำเผลอๆกลับมาเปิดบิลด้วยซ้ำจริงป่ะเพราะว่ามันใช้ดีเขาก็จะไปบอกต่อต่อต่อไปเรื่อยๆช่วยกันขายมันก็จะเป็นทีมขึ้นมา เราก็ช่วยแค่แนะนำเขา นะคะอย่างเซเว่นเนี้ยมีตั้งกี่สาขามันยังขายได้เลยจริงป่ะ หมูปิ้งเงี้ยตอนเช้าน้ำเต้าหู้เงี้ย เป็นสิบสิบร้านเขาก็ยังขายได้ทั้งที่สินค้าก็เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือสร้างตัวตน <laughs> แม่ทัพแม่ทีบอกบ่อยมากพี่แอนออกมาสร้างตัวตนนะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อที่แม่ค้าจริงปะ เขาจะซื้อที่แม่ค้าเขาไม่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์บางทีลูกค้าเขาก็รู้แล้วเขาเคยใช้แล้ว แต่ถ้าเรา take care ลูกค้าดีเราบริการดีเราใส่ใจ เรามีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นมีของแจกของแถม เราคุยสนุกเรา ช่วยแก้ปัญหาเขาได้อย่างเงี้ยเขาก็อยากมาซื้อกับเราจริงปะ อันนี้จริงนะจากส่วนตัวของตัวเองนะถ้าเราซื้อกับใครแล้วแบบเฮ้ยแม่ค้าคนนี้เขาบริการเราดีจังเลย เราก็อยากจะซื้อแต่กับคนนี้เขาจริงใจนะเขาช่วยแก้ปัญหาเราได้นะ สินค้าไม่ดีถุงแตกถุงอะไรเขาเปลี่ยนให้เราใหม่เลยเขา take care ดีมากบริการดีมากส่งสินค้าก็ไวอย่างเงี้ย เป็นพี่ๆก็ซื้อนะพี่ก็จะซื้อแต่กับคนเดิม อือฮึ โอเค ถ้าใครอยากมาลองขายด้วย แนะนำก่อนว่าเอาไปลองใช้ก่อน ใช้แล้วก็สังเกตว่ามันดียังไง นะคะใช้แล้วดีแล้วก็เอาไปบอกต่อแล้วคุณก็จะได้ขาย ละมุนนี่ขายง่ายนะเพราะว่าทุกบ้านอ่ะเขาต้องใช้หมดเขาต้องซักผ้ากันทุกบ้าน คราบหนักคราบเบาคือละมุนช่วยได้หมด แล้วตอนนี้มี booster ออกมาด้วยเป็นปรับผ้านุ่มตัวนี้ ช่วยให้ผ้านุ่มฟู แล้วก็หอมนาน หอมนานตั้ง90วันเนี่ยตัวเนี้ยขวดเล็กๆแบบเนี้ยแต่ประสิทธิภาพสุดยอด หอมจริงใช้ไม่ต้องเยอะใช้นิดเดียว มันก็เหมือนปรับผ้านุ่มทั่วไปแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นของ แบรนด์เดียวกันกับละมุน คือเขาทำขึ้นมาใหม่ อันนี้จะเป็นตัวทดลองนะคะลูกค้าที่สั่งเนี่ยพี่จะส่งไปให้ลอง มันหอมมากมันหอมแล้วก็ให้ผ้านุ่มฟู หอมยาวนานถึง90วัน จากละมุนที่ไม่ต้องปรับผ้านุ่มมันก็หอมอยู่แล้ว เพิ่มตัว booster เข้าไปมันก็จะหอมขึ้นไปอีก มันไม่หอมฉุนแบบกลิ่นตีกันทั้งน้ำหอม ที่ตัวเองใส่ทั้งโคโลนทั้งโลออนทั้งปรับผ้านุ่มอะไรตีกันวุ่นวายไปหมด <laughs> แค่เดินผ่านก็เวียนหัวแล้ว ตัวเนี้ย มันหอมอ่อนๆอ่ะทุกคน มันหอมหรูอ่ะ หอมหรูดูแพงอ่ะ ตัวเนี้ย อยากให้ลองใช้นะคะ อยากให้ได้กลิ่นทะลุมันออกนอกจอไปจังเลย โอเคนะ ใครอยากมาร่วมทีมด้วย ใครอยากลองขาย ทักได้เลย พี่ยินดีแนะนำ นะคะ อยู่กันแบบพี่น้อง มีอะไรก็คุยกันแนะนำกันได้ตลอด ยินดีเข้าร่วมทีมนะคะ ถ้าใครอยากมาเป็นทีมเดียวกัน หรืออยากจะมาลองขายลองใช้ ทักเลย พี่มีทริคดีๆแนะนำให้เยอะแยะเลย โอเคนะ ฝนตกมาอีกแล้ว ไปปิดหน้าต่างบ้านก่อน โอเคนะคะ บ๊ายบาย